นครราชสีมามีเรื่องร้อนแรงที่นั่นนะครับ เนื่องจากว่าผู้ประกอบการสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเขามีเอกสารหลักฐานไปยื่นร้องเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อยากให้ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายปกครอง คือต้องบอกว่าสถานบันเทิงกับฝ่ายปกครองเนี่ยเป็นของคู่กัน
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่ามีการร้องเรียนเนี่ยฝ่ายปกครองต้องไปตรวจสอบถูกไหมคุณจอยอ่ะว่าเปิดถูกต้องไหม
อา อามี
ใบอนุญาตมีไหม
ค่ะ
ให้เด็กเข้าไปใช้บริการหรือเปล่าเปิดเกินเวลาไหมนะฮะแต่ปรากฏว่าร้านเนี้ยเขาบอกว่าฝ่ายปกครอง หัวหน้าชุดจัดระเบียบสังคมคนหนึ่งมาสั่งระงับคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังของร้านแบบไม่เป็นธรรม
อ้าว
แล้วที่สำคัญคือมีการเปิดแชทไลน์นะครับว่าหัวหน้าชุดคนนี้มีการเรียกรับเงินจากร้านนี้หลายต่อหลายครั้ง
อืม ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางร้านตั้งคำถามว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ทางด้านของคุณพิชิตชัยนิสัยหานนะครับอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นผู้ประกอบการสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาพร้อมกับพนักงานในร้านนะครับนำเอกสารมายื่นร้องเรียนขอให้ผู้ว่านครราชสีมาตรวจสอบการทำงานของฝ่ายปกครองหัวหน้าชุดจัดระเบียบสังคมนะครับที่มีการสั่งระงับคอนเสิร์ตศิลปินดังกลางอากาศก็คือน่าจะมีการโชว์อยู่เลยอะนะแล้วเข้าไประงับเนี่ยนะครับไม่ให้ขึ้นเวทีทำการแสดงในร้านแล้วก็ยังถูกดำเนินคดีในข้อหาไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายสุราและข้อหาปล่อยให้เด็กอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี สาม คนเข้าไปใช้บริการช่วง สี่ทุ่มวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาทางร้านบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความเสียหายหลายแสนบาทนะครับเฉพาะที่เป็นตัวเงินก็ สามแสน บาทแล้วเอาฟังเสียงหน่อยนะครับ
เรียกรับผลประโยชน์นะฮะเอกสารข้อมูลมีในนี้ทั้งหมดนะฮะสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย การเรียกรับผลประโยชน์มีใจไม่บริสุทธิ์ในการปฏิบัติหน้าที่ตั้งใจหรือเจตนากลั่นแกล้งให้ผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้นะครับ
นี่มีการกล่าวหาว่าตั้งใจกลั่นแกล้งให้อยู่ไม่ได้เนี่ยนะครับโดยความดุเดือดของเรื่องนี้เนี่ยคุณจอท่านผู้ชมอยู่ตรงที่หลักฐานส่วนหนึ่งที่คุณพิชิตชัยนะผู้ประกอบการเนี่ยเขานำมาด้วยนะครับเป็นแชทไลน์ระหว่างทางร้านกับฝ่ายปกครองคนที่มีคำสั่งระงับคอนเสิร์ตกลางอากาศของทางร้านคนนี้เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นการเรียกรับเงินนะครับมาดูแชทไลน์อันนี้กันหน่อยทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นฝั่งที่ทางร้านเขาอ้างว่าเป็น เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพิมพ์ส่งมานะครับ
ค่ะ
โดยบอกว่าวันนี้ขออนุเคราะห์สนับสนุนเลี้ยงงบทีมงานห้องป้องกันที่เขาใหญ่ปากช่องด้วย ส่วนฝั่งขวามือนะฮะซึ่งเป็นทางร้านก็ตอบว่าได้ครับขอเลขบัญชีหน่อยฝั่งซ้ายมือก็บอกเลขบัญชีมาให้โอนไปที่ธนาคารกรุงไทยชื่อว่านิสิตมีการโอนเงินส่งสลิปเงินสดกลับไปว่าโอนแล้วเรียบร้อยนะครับในแชทไลน์เนี่ยยังมีลักษณะการโอนเงินหลายครั้งครั้งละหมื่นบาทบ้าง
อืม
ห้าพัน บาทบ้างหรือ หมื่นห้าพัน บ้างหลายต่อหลายครั้งนะครับ ทางด้านเจ้าของร้านคุณพิชิตชัยบอกแบบนี้ครับว่าตัวเขาอ่ะโดนเรียกรับเงินหลายครั้งแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่ตุลาคมปีหกห้านู่นนะคุณจอย จนถึงตุลาคมหกหกรวมๆแล้วหลายหมื่นบาทนะครับแล้วก็หลายครั้งด้วยนอกจากเงินแล้วเนี่ยยังขอ เหล้าด้วย
โอ้ ขอเป็นเหล้าเลยเหรอคะ
ขอเหล้าเลยนะฮะเหล้าหมายถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
อา
นอกจากเงินแล้วขอเหล้าด้วยนะขอสุราด้วยขอยืนยันว่าทางร้านมีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานบันเทิงและใบอนุญาตจำหน่ายสุราอย่างถูกต้องส่วนเรื่องที่บอกว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการในร้านอันนี้ทางเจ้าของร้านบอกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยเหตุการณ์ที่ถูกหัวหน้าชุดฝ่ายปกครองสั่งระงับคอนเสิร์ตนะครับแม้จะมีการแสดงเอกสารใบอนุญาตให้ดูแล้วแต่ยังถูกสั่งปิดแล้วก็ถูกดำเนินคดีสองข้อหาซึ่งทางร้านได้รับความเสียหาย ตั้งคำถามว่าการทำงานในครั้งนี้ ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องหรือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่หรือเป็นการกลั่นแกล้งกันเนี่ยเขาถามแบบนี้นะฮะ
ค่ะอ่ะ แล้วระหว่างที่คุณพิชิตชัยเนี่ยกำลังยื่นหนังสือนะคะ ปรากฏว่าทางคุณนิสิตวงหทัยป้องกันจังหวัดนครราชสีมาในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดฝ่ายปกครองจัดระเบียบสังคม ซึ่งก็คือคนที่ถูกกล่าวหาค่ะ เดินทางมาด้วยนะคะ คือก็มารอสังเกตการณ์แล้วก็มาชี้แจงต่อสื่อมวลชน คุณนิสิตชี้แจงอย่างนี้ค่ะว่าได้รับการร้องเรียนมาจึงนำกำลังจากหลายฝ่ายเข้าไปตรวจสอบที่สถานบันเทิง ทีนี้พอไปถึงพบว่ามีการกระทำผิดของสถานบันเทิงจริงๆ ก็คือไม่แสดงใบอนุญาตจำหน่ายสุรา แล้วก็ปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมาใช้บริการ
อ่า
ก็ต้องดำเนินการก็คือสั่งปิดร้านทันที
ครับ
โดยคุณนิสิตบอกไม่รู้ว่ามีคอนเสิร์ต
อืม
และส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย ยืนยันนะคะว่านี่เป็นการปฏิบัติหน้าที่แบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนกรณีกล่าวหาว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ ตัวเองขอปฏิเสธบอกไม่มีไม่เป็นความจริง ไม่มีการเรียกรับเงินนะคะ แต่ที่เห็นเนี่ย บอกเป็นการยืมเงินจากคนที่รู้จักกันเหมือนกับเป็นพี่น้องกัน น่าจะเคยยืมเงินแค่ครั้งสองครั้งไม่แน่ใจ คือมากล่าวหาแบบนี้เนี่ยน่าจะมีมูลเหตุมาจากความขุ่นข้องหมองใจ เพราะว่าร้านเคยทำผิดกฎหมาย แล้วก็เคยถูกสั่งปิดมาแล้ว ยืนยันเนี่ยว่าล่าสุดที่เข้าไปปฏิบัติการเนี่ยดำเนินตามกรอบกฎหมายไม่ได้มีการกลั่นแกล้งค่ะ
เจอหน้าก็ชวนไปกินข้าวก็พูดคุยกันปกติเหมือนพี่น้องก็ไม่ได้มีอะไร
แต่ยืนยืนยันว่าไม่มีตัวเงินโอนเข้าบัญชีท่านแน่นอน
ไม่มีครับมี นะครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ อาจจะเคยมีที่ผมเคยยืมเพราะคุยกับพี่เชชัยนี่เคย
อาจจะยืมตังค์กัน
ครับใช่ยืมตังค์กันครับมีอันนี้อันนี้เคยน่าจะครั้งหรือสองครั้งผมไม่แน่ใจ
เอาแล้วเขาเอามากล่าวอ้างนี่มันเป็นการยึดเครดิตกันไหม
ก็อันนี้ก็ไม่ไม่ทราบ
อืม
นะครับเพราะว่าคนรู้จักกันไม่ใช่คนไม่รู้จักกัน
อืม
นะครับแต่ว่าหนึ่งเขาอาจจะเกิดเกิดเกิดความ ความขุ่นข้องของใจเพราะว่า ผมอาจจะเคยไปดำเนินการจับกุมดำเนินคดีร้าน ซึ่งวันนั้นเราจับกลุ่มแล้วก็มีการเสนอสั่งปิดนะครับ อาจจะนะครับมีนะครับสอบถามได้นี่มีมีทีมงานอยู่ในห้องผมนี่มีคุณวิชัยมาหาผม บ่อย
แต่ยืนยันว่าไม่มีการเรียกรับ
ไม่มีครับไม่มี
แค่ยืมเงินเฉย
ไม่มีถ้าผมเรียกรับเนี่ย โดนแล้วครับ
เอายืนยันแบบนี้
อืม
เอาย้อนกลับไปดูแชทดีอีกสักครั้งไหมพี่ยามคุณผู้ชมฮะที่ทางคุณพิชิตชัยเขาออกมาเผยเนี่ยนี่
ครับ เจ้าของร้านออกมาเปิดเผยว่ามีการคุยกับเนี่ยหัวหน้าชุดคนนี้ใช่ไหม
ค่ะแล้วข้อความที่ทางฝั่งนี้ทักมาบอกวันนี้ขออนุเคราะห์สนับสนุนเลี้ยงงบทีมงานห้องป้องกันที่เขาใหญ่ปากช่องด้วย
อืม
เออแต่หัวหน้าชุดบอกว่าไม่เคยเรียกรับเงินนะที่ผ่านมายืมเงินเป็นพี่น้องกันรู้จักกัน
ครับ อ่า สรุปคือรู้จักกัน แต่ว่ายืนยันว่าไม่มีการเรียกรับเงิน
เอ๊ะ
ทำตามกฎหมายทุกประการ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันด้วยหลักฐานแล้วล่ะแชทนี้จริงหรือเปล่าหรือยังไง
อืม คือ เอาละเรื่องที่ร้านทำผิดกฎหมายอ่ะก็ว่าไปตามกระบวนการของคุณจอย
อืมอืม
แต่ว่าเนี่ยไอ้หลักฐานแชทเนี้ยก็ต้องไปตอบให้ได้นะ
ค่ะ
ว่าสรุปแล้วมีการเรียกรับจริงหรือไม่นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นทางด้านของรองผู้ว่านครราชสีมาคุณวิจิตรกิจรัตน์นะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเรื่องนี้ให้คุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่านครราชสีมาตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจอะไรนะครับ ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ถ้าหากมีการเรียกรับเงินจริง อันนี้แน่นอนจะมีความผิดเบื้องต้นคือตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เจ้าหน้าที่จะไปเรียกรับผลประโยชน์ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือเป็นเหล้าถือเป็นความผิดทั้งสิ้นอ่ะว่าไปตามกระบวนการนะครับ